สวัสดีครับมี Luckybear นะวันนี้เราอยู่ใน Rise idle ranger นะครับวันนี้จะมา แนะนำการรี ID แล้วก็ตัวละครที่ควรหานะครับ แล้วก็เพชรแจกเนี่ย10,000หาจากไหน แล้วก็ตัวละครถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้ราคาบาทแพงเนี่ยควรจะต้องเปิดให้ตัวให้ได้ตัวอะไรบ้างนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเราเริ่มก่อนการเปลี่ยนภาษาไทยกดที่ขวาบนก่อนเลยนะครับ กดที่ฟันเฟืองกดคำว่าเกมนะครับ นี่ตั้งค่าภาษากดภาษาไทย1เลยนะครับ ต่อไปเป็นส่วนถ้าเกิดสมมติเราเล่นไปแล้วมันไม่ได้ตัวละครจริงๆ ก็ลบบัญชีครับเห็นปะ แล้วก็กดติ๊กครับแล้วก็กดตกลงเลยแค่นั้นเองเป็นการรี ID ต่อไปเป็นในส่วนการเปิดตัวละครต้องผ่าน stage 25เพื่อนๆเห็น stage 28มาข้างบนนะครับผ่าน 25 เราถึงจะสามารถเปิด ranger ได้ในตรงนี้นะครับ ซึ่งจดหมายจะได้เพชรอยู่ที่ 10,000 เพื่อนๆก็สามารถเปิดตรงนี้ได้เลย ต่อไปในส่วนตัวละครดูยังไงนะครับ ตัวละครกดคำว่าทีมเห็นไหมตรงซ้ายล่างนะครับ เสร็จแล้วกดอัลบั้ม เห็นไหมตัว TNS เอาง่ายๆนะ คือตอนนี้ tier มันยังไม่มาครับ แต่ว่าที่เขารับกันก็คือเขาไปรับ tier SS ที่เยอะแค่นั้นเองครับ tier SS ที่เยอะเพราะว่าเราจะต้องใส่ตัว tier SS ทั้งหมดคือ 3 ตัวเพื่อนๆเห็นไหมครับ เราก็ต้องหาอีก 2 ตัว เพราะฉะนั้นตัวที่เป็น tier SS เนี่ย3ตัวก็จะแพงเพราะว่าเราก็รอใส่ได้เลยเห็นไหมครับ quest 74แล้วก็เป็นในส่วน quest 223 เพราะฉะนั้นเราต้องหาตัว tier SS ใส่ 3 ตัวแค่นั้นครับ แต่ว่าแต่ละตัวมันก็จะแตกต่างกันไปตัวหนึ่ง tank ตัวหนึ่ง damage อะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าเป็นในส่วนช่วงแรกถ้าเอาราคาแพงให้หาตัว tier SS ให้ได้ 3 ตัวแค่นี้เองครับ จบเรียบร้อย แต่ว่าในส่วนน้องโคนี่แชมเปญก็จะมีแจกนะครับ เพื่อนๆก็ต้องหาได้2ตัวนะครับ ประมาณนี้ ต่อไปขออนุญาตแนะนำการเล่นเกมนะครับ ก็ใส่ตัวละครก่อนเลยเสร็จแล้วก็คู่หูก็พยายามใส่ตัวละครที่เป็นตัว tier ทองนะครับต่อไปในส่วน skill มันเหมือนแนวน้องเห็ดเลยเปิดตัวเยอะๆเปิด skill เยอะๆจากตรงนี้นะครับซ้ำเยอะๆแล้วก็ skill มันก็จะ up ขั้นไปเรื่อยๆก็จะยิ่งแรงขึ้นประมาณนี้นะครับ นี่มีเรือรบของแซนลี่ด้วยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำการระบบการเล่นนะครับ ก็จะมีในส่วนต่อไปเป็นในส่วน dungeon ก็จะมีในส่วน dungeon mimic เห็นไหมครับ เปิดเหมืองแร่แล้วก็ stage 300 คือเราพยายามปั้นด่านให้ไกลที่สุด ในส่วนตอนแรกพยายามให้ด่านไปไกลที่สุด เพราะว่ามันจะได้เปิดด่านต่างๆ เราก็จะได้เปรียบคนอื่นนะครับ ต่อไปเล่นยังไงกดขวาล่างเพื่อเห็นเขา quest ไหมเนี่ยมันขึ้นมาเห็นไหมครับ up พลังชีวิต 50เราก็ up พลังชีวิต 50 ไปแค่นั้นเองครับ เห็นไหมเราก็จะผ่าน quest ทำไปเรื่อยๆครับนะอัดพลังป้องกัน 50อัดพลังป้องกัน 50 ไปผ่าน quest เห็นไหมครับ แล้วก็เป็นส่วนปราบศัตรู5ตัวก็เดี๋ยวมันก็จะยิงจัดการเอง5ตัวตรงนี้นะครับเราก็ up passive ถ้าเรามีเงินเราก็ up passive รอไปเลยก็ได้ครับ มันจะได้เก่งไปเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันต้อง up แบบมันก็ต้องมาถามเราอะขั้น50 60 70 ไปเรื่อยๆถูกไหมครับ ประมาณนี้นะ เราก็ up รอไปเลยก็ได้ครับ ประมาณนี้เลยโหเงินเหลือๆเลยอ่ะเอางี้เลยว่า100กดค้างได้นะครับมีขออภัยมีลืมบอกกดค้างได้นะไม่ต้องไปกดจิ้มนะเหนื่อยแน่ โอ้โห พวกเราเก่งขึ้นเยอะเลย ก็ถ้าอยากเล่นแบบ end game ไม่มีอะไรครับก็ใส่ตัวทอง3ตัวแล้วก็อัพ skill มีเงินเท่าไหร่ก็อัพ skill ไปแค่นี้ครับอัญเชิญ ranger ธรรมดา10ครั้งเราก็ไปอัญเชิญตามที่เขาบอกครับครับ ปินตะเด โอ้โหอัตตะเด อัตตะเด อันนี้หมียังไม่ได้อัญเชิญ ranger เลยนะอันเนี้ยผ่าน stage 25มันจะมีให้อัญเชิญครับ โอ้ไม่มี SS ออกเลยอะ สมกับเป็นหมีจริงดวง ไม่เป็นไรครับเปิดต่อได้มี10ใบ ออกมาอุ้ยไอตัวนี้หมีชอบนะ Thunderbolt ขอไอตัวนึงแล้ว แต่ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆมีเพชรอยู่ที่ 15,000 นะครับ เปิดกาชาเป็นเลย100 โล โอ้โหสบายๆเกมแจกเยอะนะเดี๋ยวหมีเจ้าโค้ดมาแจกให้ด้วยเดี๋ยวขอถามทางทีมงานก่อน เดี๋ยวขอถามก่อน โอ้โห SS ไม่ออกเลยขอตัวหนึ่งดิ ไอ้ยาเกมมันตึงอยู่แล้วเนี่ยทำเป็นเล่นไปนะครับเดี๋ยวดูซิว่าเปิดไปเกือบ100 โลมันจะได้สักทองไหมอ่ะเดี๋ยวอยากรู้ว่าถ้าเกิดมันออก SS มันจะเป็นยังไงอ่ะ กบมันจะทำหน้าไงโอ้โห ตึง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  ชิบหายแล้วเปิดไป10,000 กว่าโลไม่ออกเลยว่ะอ้าวโอ้ยออกตัวนึงแล้วครับนี่ เฮ้ย เวรกรรม ตัวนี้เรามีแล้ว แปลว่าซวยครับพยายามให้มันออกตัวอื่นน่ะแค่นั้นเองโอ้มีซ้ำได้ตัวซ้ำครับแต่เพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะได้ตัวซ้ำเราเอาไปเลื่อนขั้นได้ครับนี่เห็นไหม up level นะครับเพราะว่าเราต้องใช้ตัวซ้ำเปิดเรื่อยๆประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดถามหมีถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ให้รีครับแล้วก็ ไปหาตัวอื่นที่เป็นตัว SS ตัวอื่นแค่นั้นครับ ก็เอาไปว่าขอให้คนเล่นเกม Line Idle Ranger อย่างมีความสุขนะเผื่อใครมีคำถามอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับถ้าอยากจะขายบาทแพงก็ไปหาตัวทองให้ได้3ตัวไม่ซ้ำกันแล้วก็ไปลงขายมีเห็นคนขายอยู่ประมาณ100-200ลองไปดูราคาบอร์ดเองหมีไม่ยุ่งนะแล้วเจอกันนะครับ